ค่ะรู้สึกแบบ เหมือนแบบ <laughs> อธิบายไม่ถูกค่ะแต่ว่ามันรู้สึกแบบดีใจค่ะฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับใช่ใช่น้องที่สนใจในอิสลามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อเหมยอิงค่ะ
น้องเหมยอิงนะครับผมปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ สิบห้าค่ะ
อยู่มสามหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อยู่จังหวัดไหนนะครับ
ราชบุรีค่ะ
อืมครับเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่สนใจอิสลามและอยากจะรับอิสลามอะครับ
ก็พี่สาวที่เป็นมุสลิมอะค่ะ พี่สาวแท้ๆค่ะเขามาราชบุรี
อ๋อ
แล้วหนูอะชอบไปดูเขาละหมาดแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่ามุสลิมอะเป็นศาสนาที่แบบสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่แบบแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยค่ะ
ม แล้วน้องใช้เวลาศึกษาอิสลามมานานหรือยังครับ
ประมาณหนึ่งเดือนจะสองเดือนแล้วค่ะ
อืมแล้วก็เกิดความศรัทธาแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละอันนี้ที่เราศรัทธาหรือว่าอยากที่จะรับอิสลามอันนี้คือจากใจจริงๆเลยไม่ได้เกี่ยวว่ามีฟงมีแฟนอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมได้ครับได้ครับถามนิดนึงเมื่อกี้น้องบอกว่าพี่สาวแท้ๆเป็นมุสลิมเหรอครับหมายถึงเขาไปรับอิสลามมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อรับนานยังครับผม
ก็เขาก็รับนานแล้วค่ะ ตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นมุสลิมเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ
อ๋อแล้วเขาไปรับอิสลามได้ยังไงครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกันโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยก็คือเป็นมุสลิมแต่ต้น
ใช่ค่ะ แม่เขาอะค่ะ เป็นเคยเป็นไทยพุทธมาก่อนค่ะ
อ๋อแล้วมารับอิสลามเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับน้องกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามนะครับน้องพร้อมที่จะรับอิสลามไหมครับ
หนูขอสอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับถามได้เลยครับ
คือถ้าสมมุติอะค่ะหนูจบมสามแล้วหนูจะไปเรียนต่อที่ปัตตานีกับพี่อะค่ะ
ครับ
แบบเรียนเกี่ยวกับศาสนานี่หนูสามารถไปเรียนต่อได้ใช่ไหมคะ
เรียนต่อได้ครับที่ปัตตานีที่ยะลานราธิวาสก็มีโรงเรียนสอนศาสนาเยอะเลยครับยินดีเลยครับผมพี่สามารถแนะนำได้เลยว่าโรงเรียนไหนที่คู่ควรหรือเหมาะสมกับน้องก็มีคนที่รู้จักที่พี่รู้จักเขาก็ไปเรียนอยู่ครับเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติอะค่ะกล่าวคำปฏิญาณแล้วเราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เมื่อหลังจากคือการกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามเนี่ยคือการที่ทำให้ตัวเรามาเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์ทรงพึงพอใจก่อนหลังจากที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงลบล้างบาปทั้งหมดของเราและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของอิสลามให้สุดความสามารถของเราตรงไหนที่เราพยายามทำสุดความสามารถแล้วแต่เรายังทำไม่ได้นะครับก็อัลลอฮ์จะไม่เอาโทษครับแต่ต้องทำให้สุดความสามารถก่อน
ค่ะ
ครับครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวพี่จะจัดส่งหนังสือเรียนรู้อิสลามไปให้ด้วยนะครับแล้วก็จะจัดส่งชุดละหมาดของอิสลามไปให้ด้วยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่เลี้ยงที่เป็นเป็นพี่เลี้ยงผู้หญิงที่เป็นที่เป็นมุสลิมนะครับเขาก็จะให้คำแนะนำส่วนตัวด้วยเผื่อว่าน้องมีอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องอิสลามก็ถามเขาได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
เอ่องั้นพร้อมที่จะรับอิสลามนะครับ
พร้อมค่ะ
การรับอิสลามครั้งนี้ไม่มีใครบังคับน้องนะครับผม
ไม่มีค่ะ แล้วก็ปรึกษาพ่อแม่แล้ว พ่อแม่ก็บอกว่าเอาที่หนูสะดวกอะค่ะแบบเอาที่หนูศรัทธาจริงๆค่ะ
อืม มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์เป็นพ่อแม่ที่น่ารักมากครับให้สิทธิ์กับลูกในการตัดสินใจโอเคงั้นเดี๋ยวกล่าวคำปฏิญาณตนตามพี่นะครับอัชฮะดู
อัชฮะดุ
อัลลา
อัล ลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดุ
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณว่า
ข้าขอปฏิญาณว่า
ไม่มีพระผู้ที่คู่ควร
ไม่มีพระผู้ที่คู่ควร
แก่การถูกสักการะบูชา
แก่การถูกสักการะบูชา
ที่เที่ยงแท้
ที่เที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละฮ์อัลลอฮฺอักบัรยินดีด้วยนะครับตอนนี้น้องก็ได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วคิดมาก่อนไหมครับว่าเราจะได้มีโอกาสมานับถือศาสนาอิสลามมาเป็นมุสลิมเนี่ย
ไม่เลยค่ะก็ตอนก่อนที่จะปรึกษาพ่อแม่ค่ะก็แบบก็กลัวว่าแบบเออเขาจะแบบว่าหนูว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะค่ะแบบไม่ตามใจอะค่ะ
ทำไมถึงไม่คิดล่ะครับ กังวล อืม แต่สุดท้าย สุดท้ายก็พ่อแม่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ไม่ได้ว่าค่ะเขาก็บอกว่าเอาที่หนูสะดวกเอาที่หนูศรัทธาจริงๆค่ะ
อัลฮัมดุลิลละ ครับครับอัลฮัมดุลิลละครับผมโอเคครับก็หลังจากวางสายนะครับเดี๋ยวรบกวนน้องช่วยส่งที่อยู่นะครับมามาให้กับพี่นะครับแล้วก็รอรับหนังสือกับชุดละหมาดนะครับ
ค่ะรู้สึกแบบ เหมือนแบบ <laughs> อธิบายไม่ถูกค่ะแต่ว่ามันรู้สึกแบบดีใจค่ะ
อืมอัลฮัมดุลิลละที่โรงเรียนมีมุสลิมไหมครับผม
ก็มีแต่เป็นรุ่นน้องอะค่ะ
อืมครับก็สามารถไปทำความรู้จักกับเขาได้ครับอยู่ปออะไรครับน้อง
ปสองปสามค่ะแต่ว่าหนูชอบไปคุยกับน้อง
อ๋อยังเด็กอยู่ อืมไปคุยกับน้องได้ครับครับครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ทีมงานที่เป็นผู้หญิงทักไปหานะครับแล้วถ้ามีคำถามหรือว่ามีปัญหาอะไรสงสัยก็ทักมาถามพี่เขาได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับยินดีด้วยนะครับน้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับน้องเหมยอิงนะฮะอายุสิบห้าปีจากจังหวัดราชบุรีนะครับก็รับอิสลามด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์นะฮะแล้วก็ที่น่าที่น่าที่ที่ที่น่าปลาบปลื้มและน่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆก็คือทางครอบครัวของน้องไม่ได้กีดขวางกีดกั้นน้องในการที่จะรับอิสลามในในการที่น้องจะเลือกนับถือในสิ่งที่ตนเอง มีความสุขเลยนะครับผมก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ก็ อย่าลืมดูอานะครับดูอาให้พ่อแม่น้องได้รับได้ได้เจออิสลามด้วยนะครับอาจจะรับอิสลามตามน้องก็ได้เราไม่รู้อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์